ไหนลองเดินมาดูปลาซิว่าปลายังอยู่กันหรือเปล่า เมื่อ สักครู่นะคะ เราเอาอาหารปลามาหว่าน ให้ปลาด้านหลังบ้านนะคะ เลี้ยงปลา ในบิ้งนาหลังบ้านค่ะนะคะ จำนวน 500 ตัวนะคะ แสดงว่า ในนี้ยังมีปลาอยู่ค่ะ เพราะดูจากร่องรอย อาหารเม็ดนะคะ ที่เราเอามาหว่านไว้ให้นะคะ ตรงบริเวณนี้ 1 จุดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ อีก 1 จุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 จุดค่ะนะคะ ตอนนี้ อาหารเม็ดนะคะ ไม่มีเหลือแล้วค่ะนะคะ แสดงว่าปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้ในนี้ยังอยู่ค่ะนะคะ มีปลาว่ายแล้วค่ะ เห็นปลาว่ายอยู่ในน้ำแล้วค่ะ โน่นปลาขึ้นนะคะ ปลาน่าจะไปแอบอยู่ ตรง ในป่าผักบุ้งนะคะ ในตรงด้านข้างนะคะ น่าจะไปแอบ ซ่อนตัวอยู่ในนี้นะคะ นะคะ มีปลาอยู่ค่ะ โอเคไปแล้วค่ะ